จ้าวลู่ซืออยู่ในช่วงขาลงหลังจากอาการป่วยความนิยมดิ่งเหวไร้งานแสดง โดยจ้าวลู่ซือและผมเคยประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายจากซีรีส์หลากหลายเรื่อง ซึ่งพูดได้เลยว่าในบรรดานางเอกแถวหน้าที่เกิดหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เธอนั้นเป็นคนที่โด่งดังที่สุดแซงหน้าเหล่านักแสดงรุ่นเดียวกันอย่างเมิ่งจืออี้และทางหยีสู่ชินไปอย่างขาดลอย แต่หลังจากเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับผมเหล่าแฟนๆนับล้านนั้นต่างก็ช็อกไปตามๆกัน เนื่องจากว่าทางจ้าวลู่ซือนั้นล้มป่วยขณะถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่อย่างเรื่องคู่รัก ซึ่งก็เปิดโอกาสแล้วผมให้ทางหยีสู่ชินกับทางเมิ่งจืออี้นั้นเริ่มพังอาจขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมิ่งจืออี้นะครับผมที่เธอนั้นก็ยังคงสร้างฐานแฟนคลับได้อย่างต่อเนื่องจากซีรีส์เรื่องใหม่ โดยล่าสุดแล้วผมได้มีการเปิดเผยตารางงานเดือนกรกฎาคมของทั้งสามคน ซึ่งเมิ่งจืออี้และทางหยีสู่ชินนะผมต่างก็มีตารางงานแน่นเอียดทั้งงานถ่ายทำซีรีส์และรายการต่างๆ ส่วนทางจ้าวลู่ซือแล้วผมไม่มีงานถ่ายทำซีรีส์เลย ตลอดเดือนกรกฎาคมมีเพียงงานอีเวนต์แค่สี่งานเท่านั้น และล่าสุดนะครับผมยังมีคนนั้นพบเห็นเธอเดินเล่นในห้างสรรพสินค้าที่บ้านเกิดของเธออีกด้วย ซึ่งชาวเน็ตและผมต่างก็วิเคราะห์กันว่าสาเหตุที่ทางจ้าวลู่ซือตกอยู่ในสถานการณ์นี้เพราะว่าเป็นเพราะว่าเธอนั้นได้ป่วยในขณะถ่ายทำซีรีส์เรื่องคู่รัก และมีข่าวลือว่าเธอนั้นได้ขัดแย้งกับทางผู้กำกับ และยังมีปัญหากับทางต้นสังกัดอีกด้วย อีกทั้งงานก่อนหน้านี้นะครับผมเธอนั้นยังเคยใช้ประเด็นเรื่องโรคซึมเศร้ามาสร้างกระแสในรายการทีวีทำให้ภาพลักษณ์ของเธอนั้นเสียหาย ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเธอนั้นถูกจัดเป็นบุคคลที่วงการนั้นควรหลีกเลี่ยง จึงทำให้ไม่มีงานแสดงเข้ามา แม้ว่าทางจ้าวลู่ซือผมจะพักรักษาตัวเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นและรีบกลับมาทำงาน แต่รายการเรียลิตี้การกุศลที่เธอได้ไปเข้าร่วมนั้นผมก็ได้ถูกระงับการออกอากาศเนื่องจากว่ามีประเด็นขัดแย้งมากจนเกินไป และนอกจากนี้นะซีรีส์เรื่องเดียวที่เธอยังมีอยู่ในมือนั่นก็คือทางเรื่อง Love Ambition ที่มีข่าวลือว่าไม่สามารถออกอากาศได้ชั่วคราว เนื่องจากว่าทางจ้าวลู่ซือนั้นกำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการยกเลิกสัญญากับทางต้นสังกัดอย่างทาง Galaxy Cool Entertainment ซึ่งเส้นทางในวงการบันเทิงหลังจากกลับมาของเธอนั้นจึงเรียกได้เลยว่าเต็มไปด้วยอุปสรรคโดยทุกวันนี้ผมเมื่อชาวเน็ตนั้นพูดถึงจ้าวลู่ซือก็มักจะพูดถึงเรื่องอาการป่วยของเธอ หรือไม่ก็เป็นประเด็นที่ว่าเมื่อไหร่นั้นเธอนั้นจะยกเลิกสัญญากับทางต้นสังกัดเสียที โดยล่าสุดนะผมได้มีการเปิดเผยตารางงานในเดือนกรกฎาคมของทางจ้าวลู่ซือเมิ่งจืออี้และทางหยีสู่ชินได้เปิดเผยออกมา ซึ่งทั้งสองคนนะครับผมทั้งเมิ่งจืออี้และทางหยีสู่ชินนั้นต่างก็มีตารางงานถ่ายทำซีรีส์อันแน่นเอียดยาวจนไปถึงช่วงปลายเดือนอีกด้วย ในทางตรงข้ามจ้าวลู่ซือนะครับตกอยู่ในสภาพที่ไม่มีซีรีส์ถ่ายทำตารางงานของเธอนั้นเหลือแต่เพียงงานถ่ายแบบเชิงพาณิชย์สามงาน และงานไลฟ์สดอีกหนึ่งงานเท่านั้น เรียกได้เลยว่าเวลานั้นได้ผ่านไปเพียงครึ่งปีความนิยมของเธอนั้นก็ได้ลดลงจากนักแสดงหญิงแถวหน้าจนกลายเป็นเน็ตไอดอลไปแล้ว และชาวเน็ตนะครับผมก็ได้สังเกตเห็นว่าที่อยู่ในการโพสต์ล่าสุดของทางจ้าวลู่ซือนั้นก็มักจะอยู่ในมณฑลเสฉวน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอ และล่าสุดนั้นก็ได้มีคนพบเธอโดยบังเอิญในขณะกำลังเดินช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าในเมืองเฉิงตู ซึ่งเธอนั้นก็ได้สวมชุดเดรสสีชมพูรองเท้าแตะหนีบสวมหมวกแก๊ปซึ่งสภาพของเธอนั้นก็ดูผ่อนคลายเหมือนกับคนไม่มีงานทำโดยชาวเน็ตนั้นเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้จ้าวลู่ซือนั้นต้องตกอยู่ในสภาวะอึดอัดเช่นนี้นั้น ก็เป็นเพราะว่าตอนที่เธอนั้นได้ป่วยในระหว่างถ่ายทำรวมไปถึงความขัดแย้งกับทางผู้กำกับ และว่ากันว่าบทที่เธอได้รับมากับบทที่ได้ถ่ายทำจริงนั้นมันแตกต่างกันอย่างมาก และหลังจากที่เธอกลับมาทำงานแล้วนั้นก็ได้มีข่าวลือเรื่องการยกเลิกสัญญากับทางต้นสังกัดออกมาอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการที่เธอนั้นมีประเด็นเรื่องโรคซึมเศร้าสร้างกระแสในรายการทีวีในอดีตทำให้ภาพลักษณ์ของเธอนั้นเสียหาย ซึ่งก็ได้มีความเป็นไปได้สูงว่าเธอนั้นอาจจะถูกแบนจากวงการบันเทิงแบบเงียบๆไปแล้ว และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ทางจ้าวลู่ซือนั้นไม่มีงานแสดงเข้ามา และในความเป็นจริงนะครับผมทางจ้าวลู่ซือนั้นก็เคยกล่าวในรายการหนึ่งว่า เนื่องจากว่าผลข้างเคียงจากทางยาทำให้เธอนั้นไม่สามารถจำบทหรือถ่ายทำซีรีส์ได้ชั่วคราวดังนั้นล่ะก็ การที่เธอนั้นไม่ได้ถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่นั้น อาจจะเป็นความประสงค์ของตัวเธอเองก็เป็นได้